สวัสดีทุกคน ตอนนี้น้องอูอยู่ที่สวนจตุจักรเนาะสิข้ามไปสวนรถไฟ น้องอูมาเห็นตัวกระหอกว้ายกระหอกแดง เห็นว่าอู้ แล้วก็เห็นอีกาแดงนี่อู้ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นอีกาไกลๆเลยโอ้ นี่นี่กาบินแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยกระหอก กระหอกเฮ้ยน่ารักน่ารัก โอ้ไม่อยากให้กินเลย เฮ้ยน่ารัก นี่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  อุ้ยเขาไม่อยากให้กิน โอ้ยน่ารักแหง โอ้ โอ้ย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  โอ้มันกับบยานคนเนาะไม่กลัวคนเลย อืม กา อีกา ตัวดำดำ มาอย่าไปใกล้ อันนี้เป็นหลานของน้องอูเนาะคิดดื้อคิดดื้อ ตอนนี้เรามาฮอดสวนรถไฟ จะมีการเต้นแอโรบิกคืออยู่ทางฝั่งลาวเลย อันนี้เป็นไทยบ้านนอก
ไทยบ้านไหน
ไทยบ้านสายพาย
ไทยบ้านนอก
ไทยกรุงเทพค่ะ ไทยในไทยเมือง
ใครคนลาวยกมือขึ้น
ยิ้มด้วยคนลาว
ใครคนไทยยกมือขึ้น
<laughs> ตอนนี้เราเข้ามาสวนรถไฟเราจะพากันไป เช่ารถถีบเพื่อมาขี่เลาะแถวนี้เนาะเพราะว่ายาจากน้อยเดี๋ยวมันค่ำแล้วแสงมันจะบ่งาม เขตนี้ก็เป็นเขตสวนสาธารณะเอาไว้ออกกำลังกายเนาะอู้หูแล้วถ้ามาสุดหน้า จะขี่จะแต่งตัวออกมาออกกำลังกายแล้วก็ขี่รถถีบออมนี่หรือว่าไปเต้นแอโรบิกอยู่หัน อู้ทุกคนเบิ่งกาหลายแฮง คุณ กาหมดเลย นี่ ตัวดำๆนี่แม่นหมดเลย
เนี่ย
ปาด นี่
ปวดขาแล้วเนี่ยปวดแล้วเนี่ย
นี่ โอ้โหตัวกาหลายแฮง ว้าว
ปวดแล้ว
เสียงกาฮ้อง
ไม่อยากจะกินเนี่ย
เค้ก น้าอูเหนื่อยอ่ะขอขี่หลังได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหลังหัก
ทำไมไม่หัก อันนี้เป็นหลานน้องอูเนาะ เกิดอยู่อ่าเกิดอยู่ลาวแต่ว่ามาใหญ่อยู่ เกิดได้จักเดือนเนาะสามสี่เดือนแล้วแล้วมาอยู่กรุงเทพไปเลยเว้าลาวบ่ได้ เว้าลาวได้บ่ <laughs> ไปไปเช่ารถถีบ โอ้เก่งจังเลย พักบ่เหมย ตอนนี้พวกเราพากันปั่นจักรยานอยู่สวนรถไฟเนาะ มีความสุขแฮงเนาะ <laughs> ชิลๆเนาะเทื่อหน้าคันถ้าได้มาอีกนี่น้องอูอาจจะ ขาแต่งตัวออกกำลังกายมาเนาะเพราะว่าสถานที่นี้เหมาะแก่การออกกำลังกายแฮงเนาะอันนี้แบบนุ่งเครื่องมาบ่ค่อยเหมาะปานใดเพราะว่านุ่งยีนมา <laughs> นุ่งทรงยีนมา นี่ โอ้ ไอ้คำเข้ามา อูมากับอ้ายของน้องอูเนาะแล้วก็มากับเอื้อยแล้วก็มากับเอื้อยไพเนาะแล้วก็มากับหลานๆหลายๆคนก็สิงงกันนะเอ้าน้องอูคือมีแบบมีอ้ายที่แต่งงานแล้วมีเอื้อยไพมีเอื้อยไหนว่ามีอ้ายแค่คนเดียวก็คือเป็นลูกอ้ายลูกน้องกันเนาะทุกคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อ่าเพิ่นมาอยู่กรุงเทพได้อ่าประมาณ เป็นซาวกว่าปีอะแหละแต่ว่าน้องอูบ่เคยเว้าใส่จักเทื่อเนาะว่าน้องอูมีญาติอยู่ที่กรุงเทพหลาย เวลามาอูก็มาเนาะแล้วพ่อกับแม่น้องอูก็มาส่งหาญาติเนาะ แต่ว่าเราเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกันก็เลยบ่เพิ่นจะอาศัยอยู่กรุงเทพเป็นหลักทำงานอยู่กรุงเทพเป็นหลักก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยได้เห็นกัน <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นหลานหลานๆของน้องอูเนาะ เป็นหลาน มามักแฮง นี่ จะมีเลนเฉพาะเนาะที่จะขี่รถถีบ โอ้ อู้ยกระหอก เอา <laughs> เหมยเข้าเข้าทางเข้าเข้าเลนซ้ายเออเข้าเลนซ้าย น้องเค้กขี่เลนซ้ายตลอดนะลูก ค่อยๆค่อยๆ คือเค้กนี้จะเว้าลาวบ่ได้เลย ต้องได้เว้าไทยนำตลอดถึงจะเข้าใจนะทุกคน เก่งขนาดเนาะเค้กเนาะ คุณ บ่ย้านอย่างเลย ว้าว ทางไว้คำ มาตลอดบ่
บ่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 
คันถ้าเฮาบ่มาจะบ่มาใช่ไหมบ่
มาได้ในบ่อยบ่เห็น
<laughs> ทุกคนคือบ่พากันออกไปใส่เลยคันถ้าน้องอูบ่มาเนี่ยคือบ่มาโอ้ขี่ไวใช่ปะ จิ้วจิ้ว ข้ามไปแล้วว้า หนองน้ำ
กระโดดน้ำ
โอเค ค่ะ ขอโทษค่ะ ระวังเด้อ ระวังเด้อเจ้า นี่ ไปแล้ว อันนี้คือ ตึกอีหยังน้องอูบูฮูเนาะ <laughs> นี่ มองนี่ แต่ว่าซิวแหงแบบ ม่วน
ไปละแซงละ
ไปแล้วแซงแล้ว
แซงแล้ว
แซงแล้วอายน้องอูแซงแล้วแซงไปแล้ว อายกับหลาน อ่า คนนุ่งเสื้อเขียวนี่จะเป็นลูกเอื้อยเนาะ ฮิว นี่ มื้อนี้น้องอูมาอยู่กรุงเทพเป็นมื้อที่สองอะเนาะ มื้ออื่นน้องอูก็จะได้เดินทางต่อแล้ว โอ้ ว้าสิ่ง โอ้ มานี่ก็คือได้จักขึ้นรถไฟฟ้าจักไปวัดพระแก้วจักไปใส่ต่อใส่อะเนาะ มามือนี่ มาสองมือนี่ ได้ไปหลายแหง อายน้องอูกับเอ้ยไพกับ พี่สาวของน้องอูนี่คันท่าแบบบ่มีอีหยังนี่ก็คือ เขาจะบ่ค่อยมาเล่นหรอก อันนี้น้องอูมาซื้อเขาจะค่อยพามา <laughs> เพราะว่าต้องเฮ็ดงานต้องทำงานเนาะ นี่ โอ้ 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 โอ้โห โซนนี้ธรรมชาติแฮง ตั้งแต่เข้ามาในนี้นี่คือจะเห็นกระรอกเห็นอีกา เห็น นกกังแกแล้วก็เห็นอย่างเนาะ แล้วก็เห็นนกอีหยังเนาะที่บ้านน้องอูเขาเจ้าเลี้ยงใส่กรงอะนะแต่บ่ฮู้ชื่อว่ารถนกหยัง คือ แบบอยู่พี่เห็นสัตว์ป่าหลายแฮง ตามที่กระรอกเนาะ จะมีเวลาคนมาเขาก็ จะใส่อ่าจะเอาหมากไม้มาให้กิน นี่ อืม ชิว น้องอูเห็นตัวเงินตัวทองแดทุกคนเมื่อกี้นี่อยู่ในหนองน้ำนี่แหละ หลายเลย ไอ้คำตัวเงินตัวทองอยู่พี่หลายเนาะ
หลายหลาย
หลายแหง มันเคยเข้าบ้านเฮือนคนบ่
เคยอยู่นะ
เคยเนาะ
เมื่อนั้นมันล้างปากอยู่แม่ก็กิน
อ๋อ มันกินของเน่าของเสียบ่
เนี่ย
ก็มีคนเอาของกินมาให้มันกินอยู่อ่ะ
บอกไม่เห็นเรื่อง
เอาแม่นว่ะแล้วมันหากินจังไหนบัดนี้
มันกินปลาตายอยู่ในคลองอะนะ
อ๋อ กินปลาตาย ชิวแหงโอ้เบิ่งเสียงตัวกระหอกเสียงตัว กระไน เสียงนกเสียงหนูเสียงกา
ส่วนเราไหมปะ
เออว่าไปก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
ไม่ใช่ว่าลำตก
ตกลงเขาต้องขี่เลนซ้ายเลนขวานี่
ได้ลูกเรียน
ได้ทุกเลนนะบ่อันนี้เพราะเป็นเลนจักรยานเนี่ยบ่
จักรยาน
ภาษาเขาเอิ้นรถถีบ เช็คเก่งขนาดพูดได้หุ่นหุ่น ลีลา โอ้ ว้าว อู้กระถิน เยอะมาก อันนี้ที่บ่อน้ำตกค่ะ
แม่น้ำตก
โอ้ใบบัวนี่นะ
พี่วะ
ฮะ
พี่ไปบัว
<laughs> ขี่บไรที่บ่อจมบุตร มันน่าจะบนหน้าเน้นขนาดนั้นที่บ่เนาะ โอ้ จะฟังเสียงจะคิดฮอดทางไปนาบ่ โอเค อ่ะ ไว้คำ จะฟังเสียงนี่เจ้าคิดฮอดทางไปนาบ่
แม่น
เนาะ แกก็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 แกคือเลยเด้ คือเสียงไปนาเลยเวลาเขาเลิกนากลับมาแล้วเสียงมันสิประมาณนี้แหละ
นกฮองเนาะนกกระเปิดฮอง
เนาะนกฮองนกกำปืนฮองก็แค่ก็แค่
ไม่เหรอ
นี่ต่อขากลับ
ให้ทีเดียวเลยลูกขากลับก็ปั่นจักรยานออกไปเลย
ออกเลย
อืม
โอ้โห ปากกระซังปลานินเนาะ
ตอนนี้
อืม
จับกระเป๋า
อืม ไป ให้ตรงนี้สิน้องเค้ก
นี่นี่เยอะลูก
ให้นกด้วย
เอาให้นกด้วย
ให้น้องเนี่ย ให้น้องโหวให้ด้วยดิ น้องโหวขอหน่อยอ่ะ อ่ะ อ่ะ อุ้ย นี่ อ่ากินกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป สนุกนะ <laughs> ไป นี่หมดแล้ว
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
หมดแล้วอ่ะเก็บขยะไปทิ้งไป
มันจะเหมือนปลาแรดนะแต่ไม่ใช่นะ
อู้
ตกเต็มเลย
ไปเบิ่งน้ำตกบ้านเฮาแม่เค้ก
ไม่
<laughs>
อะ
นี่
มันเป็นสำนักงานอย่างเดียว
เนาะ
ไม่เก็บ
ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งอยู่ที่ไอ้ลาดพร้าวอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว โอ้โห นี่เลยเนาะเมืองกรุงเมืองศรีวิไล รถเริ่มติดแล้วทุกคน ทีแรกเขาจะขี่อ่า จะขี่รถแท็กซี่กลับแต่ว่า พอดีนั้นแล้วก็เลย ย่างกลับเอาซะ โอ้โหรถหลายแฮง ทุกคนเมื่อกี้ ถ่ายให้อะไรวะ นี่น้องอูก็พากันไปย่างลินอยู่ไปเที่ยวที่ลินอยู่สวนรถไฟแล้วก็มานั่งพักผ่อนกินขนมในมือหนึ่งของน้องอูที่อยู่กรุงเทพเนาะเพราะว่า มื้ออื่นก็จะเดินทางต่อแล้วจะเดินทางคนเดียวเนาะ <laughs> เดี๋ยวที่ไป พบกับอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าทุกคนติดตามรับชมกันได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ขอโตกลับห้องไปนอนกันเด้อบ๊ายบาย